สวัสดีค่ะ วันนี้ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ยังมืดๆอยู่เลยค่ะวันนี้ เส้นทางการออกกำลังกายของเรา บรรยากาศเย็นสบายอีกแล้ววันนี้ สามีมาส่ง แล้วก็ไปโน่นละ มาคนเดียวค่ะวันนี้ มาคนเดียว ยังไม่สว่างเลยเดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะคะ เก็บบรรยากาศสองข้างทางให้เพื่อนๆดูจ้า เมื่อกี้เรา ลงรถ เริ่มสตาร์ทเดิน ฝั่งนู้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เดินเลาะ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 มา เรื่อยๆจนจนถึงตรงนี้อะค่ะ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นเลย เดิน เดินมาได้สักพักแล้ว ใกล้จะถึงสภากาแฟ จุดพักชมวิว ที่แรกจะมี
แรกบอกขอบ่อละห้าร้อย
สภากาแฟ
สองพันห้าได้ไหมอย่างเงี้ย
คนที่จะไปไร่ไปสวนไปนา เขาผ่านมาเขาก็จอดนะคะ จอดทักทายกันคุยกัน
เออ
คุยกับสามีตรงโน้นค่ะ ยังมืดๆอยู่เลย
เราอยากได้ไอ้นี่ไม่อยากได้เลยเองนะ
สามี กับน้องที่เขาจะไปนา ไปไร่ไปสวนก็มาจอดรถคุยกันนะคะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ
ดูก็มีมีแต่ไอ้โกดอยู่ครับ
ยังมืดอยู่เลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย เสียงนกก็เงียบเงียบวันนี้ เราเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสียงนกเป็ดน้ำนะคะ เสียงนกเป็ดน้ำ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย สว่างแล้วค่ะ แต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น สวนทางกับใคร เขาก็ถามว่า ทำไม ทำไมวันนี้เดินคนเดียว ทำไมเดินคนเดียว มีแต่คนถาม ลูกสาวไม่มา เงียบจังเลยค่ะ เสียงนกก็เงียบวันนี้ เดิน หอบแล้วนะเนี่ย เดินคนเดียวเร่ง เร่งเดิน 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 เหนื่อยเลย ไปกันค่ะ เดินก่อน
ความคืบหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบ นาที ระยะทาง ศูนย์จุดเจ็ดแปด กิโลเมตร ฝีเท้า สิบสอง นาที ห้าสิบสี่ วินาที ต่อกิโลเมตร โค้ชผ่านเสียงถูกปิด สมัครเป็นพรีเมียมเพื่อรับคำติชมแบบสดๆระหว่างการออกกำลัง
เดินมาสิบกว่านาทีพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ท้องฟ้าก็เปิดทำไมพระอาทิตย์ยังไม่มา เดินต่อค่ะ อยู่ลึกมากเลยวันนี้นกเป็ดน้ำ อยู่ไกลมากเลย แต่เยอะนะคะ เขารวมตัวรวมกลุ่มกันเยอะเลยวันนี้ แต่อยู่ลึกๆ มองแทบไม่เห็น ไปกันค่ะ เดี๋ยวมันจะสาย พระอาทิตย์ไม่ขึ้น แต่ก็อากาศ เหมือนจะร้อนๆอบอ้าวหน่อย คุณลุงนี่เขาก็จะปั่นจักรยานทุกเช้าเลยนะคะ ปั่นจักรยานรอบบึง ผู้สูงอายุ มาทุกวันเหมือนกันค่ะ สภากาแฟ สามีมัน นั่งโม้อยู่ตรงนี้ มีคนหาปลา มีคนไปไร่ไปนา มาเจอกันก็ยืนคุยกันจอดรถคุยกัน มีสภากาแฟนะคะ ตรงนี้ อากาศดีๆค่ะ สภากาแฟ กาแฟหมดแก้วแล้วมั้งนั่นน่ะ
เอา
พบปะเจอกัน พูดคุยกัน
เดิน
พระอาทิตย์ยังไม่มาเลยค่ะ หันหลังตลอดเวลาเลย ไม่มีเลยพระอาทิตย์
เรือมาด้วยตัวละโลสองโลเลย
ปกติจะขึ้นแล้วมาถึงตรงนี้พระอาทิตย์จะมาแล้ว วันนี้ยังไม่มา เดินกันต่อ ได้เหงื่อแล้วนะคะ วันนี้อากาศอบอ้าวค่ะ หมอกหนาแต่ว่าไม่มีลม พอไม่มีลมเดินก็เหนื่อยเหงื่อออกแล้ว ไปกันต่อเลยค่ะ สามีคอยตามแล้วค่ะ ขับรถตามแล้ว บอกให้ไปรออยู่ที่นาเลย ถ้ามาคนเดียวเขาก็จะ จอดรอทุกระยะเลยนะคะ แต่ถ้ามาวันไหนมากับลูกสาว เขาก็จะไปจอดรอที่ ลานตากหรือว่าที่นานู้นล่ะค่ะ อันนี้มาคนเดียว เป็นเพื่อนกัน เราเดินมาถึงฝั่งนี้ก็ยังไม่ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ฝูงนกเป็ดน้ำก็มี เป็นหย่อมๆ อยู่ลึกค่ะวันนี้ มาคนเดียว บรรยากาศข้างทางก็ยังเงียบเหงาเหมือนเดิม ถ้ามาหลายๆคนก็สนุกสนานค่ะ เดินต่อเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะบรรยากาศเงียบเหงานะคะ นกก็ไม่ค่อยมี อากาศก็จะร้อนๆหน่อย หมอกหมอก หมอกหนานะคะ แต่ อากาศอบอ้าว เราเดินมาถึงฝั่ง ฝั่งหลังโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคน สามีมาจอดรอตรงนี้พอดีเลย โอ้ เจอลูกหมาตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ มารอกันอยู่ตรงนี้เอง รอกันอยู่ตรงนี้เอง โตเกียว คุกกี้ ตัวนี้คุกกี้ ตัวนี้โตเกียว อย่า อย่า อย่าข่วนนะ เล็บคมมากเลย <laughs> วันนี้ยังไม่มาถึงเลย เขามารออยู่ตรงนี้แล้ว คงจะเจอรถละค่ะ หมาน้อยก็เหงานะคะ พี่หนิงกับพี่เจนไม่มา วิ่งตามจนเขาหนีแหละวันนั้น เขาจะเปลี่ยนเส้นทางเดินแล้ว เขาซนเหมือนเด็กเลยนะคะหมาน้อย เขารออยู่ตรงนี้หรือว่าพ่อมาจอดรถเขาเห็นรถ
ก็รออยู่
รออยู่ก่อนแล้วเหรอ โอ้ยเขาบอกเขาจะวิ่งเปลี่ยนเส้นทาง มาเริ่มจากทางนี้ไปทางนู้นเขากลัวลูกหมาเดินตาม นี่เขาจะเตรียมตัวไปด้วยนะเนี่ย อย่าควรควรเจ็บมากเลย
ไป ไปนู้นไม่ได้หรอกผมอยาก
ไปแล้วนะ ไม่เอาไปด้วยแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาจะลุมเอา เดี๋ยวโอริโอจะลุมเอาเอาไปแล้วนะ หยอกกัน เราไม่มีพี่เจนพี่หนิงเขาก็ไม่ค่อยวิ่งตามนะ เราก็จะมาเงียบๆของเรา โอ้ได้เหงื่อเลย แต่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะสิ ท้องฟ้าปิดเลยวันนี้ ไม่เห็นเลยโอ้ยนุ่นมองเห็นนิดนิด โอ้ยเห็นนิดนิด เห็นนิดนิดค่ะเพื่อนๆพระอาทิตย์ นิดนึงนี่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  เห็นไหมคะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนิดนึง
คุณได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายคุณแล้ว
อ๋อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองวันนี้เดินไว แต่ว่าไวแบบไหนห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ ไวแบบไหนไวแบบมาคนเดียว อืม มาคนเดียวแบบเงียบเลยวันเนี้ย โอ้ลูกสาวไม่มาด้วยอย่างเหงาเลย เดินเงียบเหงาเลยอะริมริมข้างทางนกนะก็ไม่ค่อยมี อยู่ลึกๆนกก็ก็บินอยู่ลึกๆไม่มาถึงข้าฝั่ง ดวงอาทิตย์ก็ เศร้าๆไม่แจ่มโอ้ยดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์
วิ่งอยู่นะจะไปรอที่บ่อ
ไม่วิ่งแล้วไปนานเลย แต่โอริโอก็ไม่มานะถ้าไม่เห็นพี่เจนพี่หนิงมา ดอกไม้ ดอกไม้พ่องอกแล้วนะ งอกขึ้นเยอะเลยสองใบละ เดี๋ยววันหลังเราจะได้ชมดอกไม้สวยๆอีกนะคะทุกคน สามี สามีสามี <laughs> จอดจอดรอสองสาม สามจุด กาแฟหมดแก้วพอดี ไปให้อาหารปลาก่อน บรรยากาศรอบทาง สองข้างทางที่ไปวิ่งเงียบเหงานะคะวันนี้ ลูกหมาก็มารอสองตัว นกก็อยู่ลึกๆตอนนี้เรามาที่บ่อปลานะคะ ให้อาหารปลา พอลูกสาวไม่มาด้วยสองข้างทางก็เงียบเหงา พระอาทิตย์ก็ขึ้น ลานลางเรือน
กล้วยเริ่มลูกโตแล้วว่ะ
กล้วยเยอะ หน้านี้กล้วยเยอะ กินไม่หวาดไม่ไหว อันนี้ของเรามันจะเป็นกล้วยพันธุ์เตี้ยเนาะ กล้วยพันธุ์เตี้ยลูกก็จะแบบสั้นๆ ลูกไม่ยาว อ้าว อ้าว นายกพ่อ มายังไงนี่ โอ้ย มายังไงนี่ โอริโอวิ่งตามเหรอลูก โอ้ ทำไงล่ะ อาหารก็อยู่ไหนอะ ไม่มีเลย ไม่ได้อาหารมาเลย เพราะว่า ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางเดิน โอ
ขนาดรออ้ยู่ยังไม่รู้
โอ้ มายังไงก็ไม่รู้ ดีใจนะเนี่ย พี่เจนก็ไม่มานะเนี่ยวันนี้ โอริโอ โอริโออย่าข่วนนะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ไปดูพ่อ โอ้ นายกเขาดีใจ ดีใจมากเลยเหรอลูก โอ้ย พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะคะ เห็นนิดนิด เดินมาครึ่งเกือบครึ่งค่อนชั่วโมง พระอาทิตย์เพิ่ง มองเห็น โอริโอ ขับรถผ่านโอริโอไม่เห็น พอยังไงไม่รู้เขาวิ่งตามมานี่เลย หูตาไวมากนะนี่ โอ้ย วิ่งใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยวิ่งวนหาพี่เจนมั้งนั่นน่ะ เลี้ยงปลาด้วยลำนะคะ ลำอ่อนๆ เพราะว่าสามีเอา เอาปลา เอาลูกปลามาปล่อย ปล่อยได้สองสามวันแล้ว โอริโอ หนูมายังไงลูก หือ หนูมายังไง วิ่งมายังไง แป๊บเดียวถึงนี่เลย อาหารก็ไม่ได้เตรียมมานะวันนี้น่ะ ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางเดิน สักวันหนึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ คิดว่าจะไม่เจอกันนะเนี่ย โอ
นั่งเงียบๆไปดูปลา
้ หงอยเหงา
ปลาอย่างเยอะ
เหงาทั้งหมา เหงาทั้งคนเลย ปลาก็เหงา อากาศวันนี้ จะมีเป็นรูปปลามา ปลาเล็กๆ ปลาตัวใหญ่ก็อยู่ลึกๆนู่น กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว <laughs> จอดรอหลายจุด กาแฟหมดเลย โอ้ย โอริโอ หิวแน่ๆเลย หิวแน่ๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดินออกกำลังกายเหมือนเดิม อากาศบรรยากาศก็ดี แต่ก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะลูกสาวไม่มาด้วย น้องหมาก็เงียบเหงา พระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยแจ่มเลยค่ะวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เงียบเลย
อ้าว เริ่มมาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้ว ไม่เหงาเท่าไหร่แล้วนะคะ ปลาเริ่มมาแล้ว ตัวใหญ่นะน่ะ
ปูนให้เรียบร้อยปลาก็ชอบกินปลาเข็ง โอ้ ใบมันร่วงมันก็กิน ไปดี เป็นล้านล้านกว่าก็ยังไม่
มาดูความคืบหน้าของตลาดเจนนี่นะคะ ไม่ได้ดูหลายวันแล้ว สรุปแล้วก็ลาดพื้นหมดเลย รอยลาดพื้นใหม่ๆ ไม่ให้เหลือพื้นที่ว่างดินไว้เลย ไม่ได้มาดูหลายวันแล้ว เดี๋ยววันหลังจะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ ตลาดเจนนี่ ยังปรับปรุงยัง ไม่เสร็จดีเลย ทำไปเรื่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆ ตอนแรกมันจะเป็นที่พื้นที่ว่างนะคะ ตรงนี้ กลายเป็น คอนกรีตหมดแล้ว อยู่ติดกับที่ทำการผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตรงนี้ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด อนาคตจะเป็นตลาด ตลาดแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เจ้าของตลาด คนเก่ง ไปกันค่ะ